แล้วเราเรียกเราหมายมาดิ
ตำรวจนะ
อ่าผมรู้ครับ
เอาหมายมาหน่อย
ผมกินข้าวครับพี่
อ่า
กินข้าวก่อนเลย
คือเราเราเรารู้หรือเปล่าว่าเราทำอะไรอยู่
ทำอะไรครับ
ร้อยเวรนะ
นะเรามีหมายจับของศาลอาญานะครับ
เออเราเดี๋ยวฟังก่อน
นะศาลอาญาที่สามแปดสองหกทับสองห้าหกนะลงวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหก ข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธมีดพาอาวุธมีดไปในเมือง
มีมีด
หมู่บ้าน
เออไม่เป็นไร
หรือทางสาธารณะโดย
ไม่มีใช่ไหม
เปิดเผย
เออครับ
นะโดยไม่มีเหตุสมควรนะ
ไม่มีครับ
เราไหม
ใช่ครับผมใช่ผมอ่าไอ้นี่ไอ้นี่ที่ผมถ่ายบัตรประชาชนไงที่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 
อ่าโอเคเราแหละ อ่าโอเค
โอเคโอเค
อำเภอ อืม
อ่าบัตรอะไรมา
ครับผมมีบัตรหมดครับ
โอเคโอเคโอเคผมจับคุณวันนี้นะครับเดี๋ยวนำคุณไปบันทึกการจับกุมที่สน.ห้วยขวางนะ แล้วก็คุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะถ้อยคำของคุณเป็นประโยชน์ศาลได้
ตกลงนี่นี่ผม
คุณมีสิทธิ์ที่จะคุณมีสิทธิ์ที่มีทนายความหรือผู้ซึ่งเป็นทนายความได้นะ
โดน เดี๋ยวฟังก่อนฟังให้จบก่อน ผมไม่มีทนายความ
คุณมีสิทธิแจ้งให้ญาติหรือแจ้งให้บุคคลไว้วางใจทราบถึงตรงนี้นะ
ไม่มีครับโทรศัพท์ผมไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมนำตัวคุณไปดำเนินการจับกุมที่สน.ห้วยขวาง
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวขอบัตรคืนก่อนนะครับ
อ่ะโอเคอ่ะ